ค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Android ราคาถูกค่ะ วันนี้แม่ค้าจะขอมารีวิวตัว iPhone 6s นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะของทางร้านเลย ก็จะรีวิวสีชมพูให้ดูก่อนเลยนะคะ ว่ามันชมพูสวยมากเลยนะคะ ก็ ตรง Apple นะคะ ก็จะเป็น Apple แบบเงานะคะ อย่างนี้นะคะรูป Apple เงาเนาะ เหมือนแท้เลย เป็นชมพูแบบชมพูออกเมทัลลิกนะคะ เป็นชมพู glow pink gold อย่างนี้นะคะ แล้วก็ จะเป็นลำโพง จะเป็น ที่ชาร์จนะคะ ที่ชาร์จก็ตรงขอบก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ ปกติก็ จะเป็น สีเงินเนาะ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็หูฟังนะคะ Samsung iPhone 6s ก็คือจะมีตัว S อยู่ข้างหลังนะคะ ที่จะแตกต่างจาก iPhone 6 นะคะ ก็จะเป็นตัว S ตรงนี้นะคะ ขอบข้างนี่นะคะ ก็จะเป็น ที่จิ้มซิมเนาะ ก็จะเป็นนาโนซิม เป็น ปุ่ม power นะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยนะคะ กล้อง นะคะ กล้องนี่นะคะ เป็นแบบเหมือนแท้นะคะ สองสีเลยนี่นะคะ สีขาวกับสีชมพูนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นกล้องหน้ากับตัวเซ็นเซอร์นะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็ปุ่มปิดเสียงนะคะ ปุ่มโฮม ขอบก็จะเป็นขอบชมพูนะคะ เงาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นธีมของ iPhone 6s เนาะ ลูกเล่นภายในส่วนใหญ่ก็จะไม่ต่างจาก iPhone 6 เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ก็จะใกล้เคียง กับตัวเดิมนะคะ จะเป็นปุ่มลัดนะคะ บางคน อยากรู้แป้นพิมพ์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แป้นพิมพ์ นี่นะคะ แป้นพิมพ์ก็จะเหมือนแท้นะคะ อย่างนี้นะคะ โอเค วิธีการดาวน์โหลด เข้าดาวน์โหลดก็คือเข้าที่ App Store นะคะ เข้าไปก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ เป็น Play Store นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีให้เราโหลดได้เยอะแยะเลยนะคะ กดโหลดนะคะ นี่นะคะ แตะโหลดได้เลย รวดเร็วนะคะ ตัวนี้ 4 คอนะคะ แตะโหลดนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะ มีฟรียอดนิยมให้เรานะคะ อย่างนี้ นะคะ ก็เบื้องต้นจะลองมาเช็ค AnTuTu ให้ก่อนนะคะสำหรับ ตัวนี้นะคะ iPhone 6s นะคะ ก็จะเป็น 6582 ค่ะ ก็จะเป็น4คอนะคะ ตัวนี้ โมเดล iPhone นะคะ ความเร็วอยู่ที่ 1,300 นะคะ แล้วก็ Memory Size นะคะ Memory Size ก็คือ ภายในความจำภายในนะคะ อยู่ที่2จิก นะคะ ส่วนแรมอยู่ที่ 1.9 MB ก็คือประมาณ 1.9 จิกนะคะ ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ SD card ก็คือที่ทางโรงงานเขาใส่เข้ามาเป็นการ์ดนะคะ ประมาณ 32 จิกนะคะ กล้อง 8 นะคะ กล้องหลัง 8 นะคะ แล้วก็ Android 4.2.2 นะคะ ตามนี้นะคะ AnTuTu นะคะ นี่มันเป็นแบบ Octal Core ก็ไม่แน่ใจปกติมันถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็น Octa Core ก็เป็น 8 แต่นี่ก็คือ บอกไป 4 ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่า Octal Core นี่มันคืออะไร <laughs> ค่ะ ก็ ถือว่าโอเคเลยสำหรับราคาที่แม่ค้าเปิดนะคะ ไม่แพงนะคะ ตอนนี้ก็มีส่วนลดอยู่หน้าเพจนะคะ ปกติเปิดอยู่ที่ 5,290 นะคะสำหรับตัวนี้ แต่ ถ้าลูกค้าจ่ายสดก็จะมีราคาส่วนลดจ่ายสดให้อีกนะคะ หรือว่าราคา 290 นี้ก็คือ สามารถที่จะจ่ายปลายทางได้นะคะ แล้วแต่ว่า คนสะดวกนะคะว่าจะยังไงนะคะ ลองมาเข้าเฟซดูนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวขอใส่รหัส แป๊บหนึ่งนะคะ ขอใส่ก่อน ใช่ไหมเอ่ยอ้าว ไม่ใช่ Gmail อ๋อ โอเค พิมพ์ผิด mai gmail.com พัด แป๊บหนึ่งนะคะ ช้านิดนึง โอเค มันทัดไวมาก มันก็เลย ทัดผิดทัดถูกนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อะไรวะเนี่ย โอเค ตกลง จะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าเฟซก็จะเป็นหน้าเฟซเหมือนซัมซุงเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ภาพชัดนะคะ คมชัดนะคะ HD นะคะ ภาพสวยงามนะคะ ไปก่อน ก็ แล้วก็อะไรอีกนะ ใส่เคส มาลองใส่เคสกันดีกว่า นะคะ นี่ก็จะเป็นเคส iPhone 6 สวยงาม ฟรุ้งฟริ้ง เคสของแท้นะคะ นี่ ก็จะลองใส่ให้ดู นี่นะคะ พอดีเป๊ะนะคะ สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์แท้ได้ทุกอย่างนะคะ บอกไว้เลย ใครที่สนใจสอบถามกันเข้ามาได้ทั้งใน inbox ทั้งใน LINE นะคะ แม่ค้านะคะ เน้นบริการหลังการขาย แล้วก็ คิดว่าขายถูกที่สุดละ เอากำไรนิดหน่อยนะคะ เพื่ออยู่ได้ ลูกค้าอยู่ได้ เราอยู่ได้ แล้วก็ มาสอบถามได้ตลอดนะคะ ไม่จิกนะคะ ไม่ด่า ไม่วีนลูกค้านะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ